โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ผมชื่อเดิมครับผมกสิกายครับผมนักรีวิวที่จะ no สน no care โลกใบนี้นะครับผมรีวิวแบบตรงๆนะครับผมวิจารณ์แบบตรงๆนะครับผมดีคือดีแย่คือแย่นะครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเคนี่กับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์สองพันยี่สิบสองนะครับผมเรื่องที่สิบสองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเหลืออีกประมาณสามเรื่องสุดท้ายนะครับผมที่เราจะจบโปรเจกต์กันในซีรีส์ซัมเมอร์สองพันยี่สิบสองในโปรเจกต์สามตอนแรกนะครับผมก็ต้องรอดูว่าสามเรื่องสุดท้ายนั้นจะเป็นเรื่องอะไรกันนะครับผมโอเค แล้วค่อยเราจะมาเป็นบทสรุปกันว่าในซีซั่นซัมเมอร์ในเป็นซีซั่นที่มีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับเราก็ต้องรอมาดูกันนะครับรอมาฟังกันนะครับผมโอเค ก็เรื่องที่สิบสองนะครับผมที่เราจะพูดถึงกันในซีซั่นซัมเมอร์สองพัน ยี่สิบสองนะครับผมก็จะเป็นอนิเมะแนวนะครับผม Slice of Life Supernatural นะครับผมเป็นซีรีส์ ภาคต่อนะครับผมที่เคยฉายไว้ ตอนปีที่แล้วนะครับผมในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็เป็นอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับตุ๊กตามีชีวิตที่คอยทำงานให้กับ Shadow นะครับผมแล้วก็ไปเจอเรื่องราวปริศนาของที่ที่นี่ว่าที่นี้มันมีอะไรกันแน่มันมีเรื่องราวที่ว่าตุ๊กตามีชีวิตทำไมแบบทำไมแบบไอไอ Shadow เนี่ยทำไมตระกูล Shadow เนี่ยต้องแบบต้องแบบให้ตุ๊กตามารับใช้ทำไมแบบทำไมแบบ Shadow ไม่มีหน้าหรือแบบเรื่องราวปริศนาของในในบ้านแห่งนี้ว่าบ้านแห่งนี้มันมีอะไรกันแน่นะครับสำหรับเรื่องราวประมาณนี้ก็อยู่ในโทนลึกลับอะไรต่างที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจใช้ได้บวกกับความชิลๆสบายๆที่เรียกได้ว่ามันเป็นซีรีส์ที่เข้าถึงง่ายนะครับผมสำหรับตัวซีรีส์นี้นะโอเคก็เราจะพูดถึงกันกับตัวซีรีส์นี้ครับเป็นซีรีส์ภาคต่อจากผลงานจาก CloverWorks นะครับผมก็เรื่องนั้นก็จะมีที่เรื่องเป็นชื่อว่า Shadow House ภาคที่สองนั่นเองครับผม Shadow House ซีซั่นสองครับผมก็ Shadow House ซีซั่นสองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากภาคแรกนะครับผมเราก็ต้องมาพูดกันว่า Shadow House ซีซั่นสองภาคนี้จะเป็นเนื้อหาอะไรต่างที่น่าสนใจแค่ไหนช่วงสามตอนแรกกันนะครับผมโอเค Shadow House ซีซั่นสองครับเรื่องผมเรื่องที่สองจะพูดถึงกันในซีซั่น Summer สองพันยี่สิบสองครับโอเคครับผมก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมจะมีบางสิ่งที่พูดกันทั้งหมดสองช่วงครับช่วงแรกครับผมในเมงนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยครับผมตบมือครับ โอเคครับผมก็ มีด้วยกันทั้งหมดนะครับผมที่เดียวนะเรื่องนี้นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดที่เดียวนั่นก็คือตัวของ Bilibili ครับผมก็ซีซั่นนี้ก็ Bilibili ก็ของตลาดเช่นเดิมนะครับผมโอเค Bilibili นะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ตัวของ Bilibili นะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่า Shadow House สองจะเป็นพรีเมียมไหมนะครับผมว่าผมยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับผมแต่ว่าดูทรงน่าจะเป็นพรีเมียมของ Shadow House หลังจากตอนที่สี่ครับเราก็ต้องรอดูกันนะครับผมตามนั้นโอเค ก็ Shadow House นะครับสามารถดูได้ที่ตัวของเบลินะครับผมโอเคก็มีมีของทวิตเซ็ตที่สามารถเข้าถึงง่ายขนาดนี้นะครับผมก็ อย่าก็อย่าดูเถื่อนเลยนะ <laughs> ขอร้องนะครับผมก็มีลิขสิทธิ์ที่สามารถแบบเข้าถึงง่ายขนาดนี้นะครับผมโอเค ยังดูเถื่อนเนาะเอออย่าอย่าไปดูเถื่อนเลยนะครับโอเคแล้วก็อย่าไปดู spoil นะครับผมเพราะว่าถ้าอยากดูแบบดูเองเนื้อหาอะไรต่างอ่ะมันจะดูสนุกสนุกสนุกกว่าเยอะนะครับผมดูเองอาจจะสนุกกว่าเยอะหรือแบบให้แนะนำตรงก็คือแบบว่าให้แนะนำคลิปที่มันแบบเป็นเชิงรีวิวในเชิงแบบพูดถึงเนื้อหาผมรู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับผมกว่าไปดู spoil เลยเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายก็จริงแต่ว่า มันเหมือนเป็นการเสียเวลาชีวิตของคุณนะที่แบบว่าคุณจะไม่ได้เจอสิ่งดีๆของในในอีกมุมนึงของอนิเมะนะครับผมดู spoil ก็เห็นในมุมด้านแรกอ่ะก็เห็นด้านที่มันเป็นเนื้อหาด้านอะไรต่างแต่ว่ามุมในงานของมันอ่ะมันมีอะไรให้มากกว่านี้นะครับผมสำหรับตัวของอนิเมะนะโอเคก็ตามนั้นครับผมโอเคอย่างที่สองครับผมก็รายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมแต่ละช่วงแต่ซีซั่นนะครับผมในช่วงสามตอนแรกว่าเออไอเรื่องเนี้ยมีเรื่องที่เป็นจุดน่าสนใจมีเรื่องที่ควรจะพูดถึงไหมเป็นเรื่องที่ควรติควรชมเป็นเรื่องที่ควรจะ drop หรือไม่นะครับผมโดยมีการที่จะพูดถึงนะครับผมเนื้อหาแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูเรื่องนี้นะครับผมก็กรุณาปิดไปก่อนนะครับผมเพราะเรื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ดูมาแล้วแล้วก็ฟังความรู้สึกของกันนะครับผมโอเคกันและกันนะครับผมตามนั้นโอเค ก็เรื่องของความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผม เราก็ต้องพูดก่อนว่าเรื่องนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วภาคแรกครับผมก็สามารถไปหาดูได้นะคือเรื่องนี้นะครับผมเรื่อง Shadow House เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมก็พูดกันง่ายๆแล้วครับผมว่าในภาคแรกเนี่ย ภาคแรกเป็นภาคที่ผมมองว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะ ธรรมดาไปสำหรับผมนะนะครับผมตามนั้นแล้วธรรมดาไปสำหรับผมเพราะว่าปัญหาเรื่องนึงของซีรีส์ Shadow House คือ ในเรื่องราวของความลึกลับหรือเรื่องราวอะไรต่างๆผมรู้สึกว่าในเรื่องมันมันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าสนใจนะมันมีแค่แบบการปูเรื่องหาตัวร้ายหรือแบบว่าพลังของ Shadow House ที่ก็ต้องพูดว่าในซีรีส์ Shadow House เนี่ยมันแอบมีปัญหาในช่วงตอนสุดท้ายที่มันแบบเอาเนื้อเรื่อง original ใส่เข้ามานะครับผมตามนั้นแหละ มันเลยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมตามนั้นแต่ว่าอ่ะมันก็เป็นซีรีส์ที่มันพอดูมอโอเคนะครับผมพอโอเคแต่ว่าถ้าเป็นในความคิดผมที่ผมรีวิวภาคแรกผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะธรรมดาไปหน่อยนะครับผมโอเคส่วนที่ผมรู้สึกว่าภาคสองเนี่ยควรที่จะเน้นอะไรมากกว่านี้คือเนื้อหาหรืออะไรต่างๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันแบบมีความน่าสนใจหรือมีความที่แบบว่าเออเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากกว่านี้นะครับผมสำหรับผมนะสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะเราก็ต้องรอดูกันกับตัวของ Shadow House นะครับผมตามนั้นโอเคส่วนตัวของ Studio เราพูดไปแล้วครับว่า CloverWorks นะครับผมก็ปีนี้ CloverWorks จะทำผลงานค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะนะครับผมเยอะเลยล่ะเพราะเอาตรงนะครับผมผล CloverWorks ในตอนนี้นะครับผมทำผลงานไปแล้ว หกเรื่อง ปีนี้นะ CloverWorks นะครับผมทำผลงานไปแล้วทั้งหมดหกเรื่องนะครับผมก็ บ้านะครับผมแม่งจะเป็น MAPPA สองจุดศูนย์ ให้ได้เลยเหี้ยคือ MAPPA มันทำทุกปีแต่ CloverWorks นี่ก็เริ่มทำตามใช่ไหมคือซีซั่นเนี้ยซึ่งปีเนี้ย CloverWorks ทำหกเรื่องนะครับผมห้าเป็นเรื่องในตอน winter นะครับผม winter ก็ต้องพูดว่ามีตัวของหนูยาผ้ามีตัวของอ่าเรื่องที่สองจะเป็นอะไรวะ ไอกีฬาสีอาคิบิเออแล้วก็โตเกียวนิจิโนคุพอซีซั่นพอซีซั่นสปริงมีอะไรนินจานินจาหาผัว เรื่อง <laughs> นี้ก็ได้แล้วก็ตัวของ Spy Family ที่ทำตัวของวิทมีซีซั่นนี้ก็จะเป็นตัวของ Shadow House แล้วก็ซีซั่นหน้ามีเพิ่มอีกสองเรื่องนะครับนั่นคือตัวของ Spy Family สอง แล้วก็ Make Idol นะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ก็ไม่รู้นะว่า Shadow House ว่าตัวของ CloverWorks เนี่ยจะบ้าบินขนาดไหนนะทำตัวอย่าง MAPPA เจ ซี Staff ไปได้นะครับผมตามนั้นก็รอดูกันนะโอเคจากตัวของ CloverWorks นะครับผมแต่ว่าก็ต้องพูดว่า CloverWorks ทำงานภาพดีทุกเรื่องนะนะครับผมตามนั้นแต่ด้านเนื้อเรื่องก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับผมตามนั้นโอเค ก็มาตัวผู้กำกับและคนเขียนบทครับผู้กำกับหน้าเดิมครับคนเขียนบทคนเดิมครับผมผู้กำกับคือคาซุกิโอฮาชิครับก็เรียกว่าเป็นการกำกับเรื่องแรกของเขาในซีรีส์ Shadow House นะก็ Shadow House ภาคแรกภาคสองเขากำกับนะต้องเรียกว่าเป็นผลงานแรกของเขาที่มากำกับนะครับของ Shadow House นะส่วนคนเขียนบทครับผมเป็นคนเขียนบทที่เรียกได้ว่าดีมากๆอีกคนหนึ่งนะครับก็คือตัวของโทชิยะโอโนะจากซีรีส์ซีรีส์ธรรมะครับผม Perfect Insider แล้วก็ Blue Exorcist นะครับภาคสองนะแล้วก็มีตัวของโคสุกิโนคุนะครับของนครยามณีที่เรียกได้ว่าเป็น ซี จี ไอ Masterpiece อีกซีรีส์หนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีตัวของ Promised Neverland ที่ภาคแรกดีมากภาคสองเหลวเปลวครับผมตามนั้นแล้วก็มีตัวของผลงานปีแล้วเช่นแปดสิบหก แปดสิบหกที่เรียกว่าเป็นผลงานที่กู้หน้าเขามาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตามนั้นก็ต้องรู้ว่า Shadow House ภาคที่สองนี่ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่สามารถกู้หน้าของเขาให้กลับมาเป็นคนเขียนบทอันดับต้นๆได้อีกครั้งหนึ่งไหมเราก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมโอเค ก็เราพูดถึงซีรีส์นี้นะครับผมความคาดหวังของผมไปแล้วว่าภาคแรกผมมองว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ธรรมดาว่าผมเคยรีวิวไปแล้วแล้วก็ภาคสองผมมองว่าให้เป็นซีรีส์ที่มันมีคุณภาพหรือมีความที่แบบว่ามีเนื้อหาอะไรต่างๆที่มันดูน่าสนใจมากกว่านี้นะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะโอเค ก็เราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมซีรีส์นี้นะครับ อ่าซีรีส์นี้นะครับผมในสามตอนแรกนะครับผมของซีรีส์ Shadow House เนี่ย ก็ต้องพูดก่อนนะครับว่า Shadow House ในภาคสองตอนนี้นะครับผมในสามตอนแรกนะ ก็มีการพูดถึงเนื้อหา มาบ้างแล้วนะครับผมแต่มีเนื้อหาที่มันแบบเริ่มมีการปูตัวละครที่มีบทน้อยๆในภาคแรกที่มันแบบเป็นการโชว์ตัวละครเฉยๆแล้วภาคสองมันจะเริ่มมีการบทบาทยังมากยิ่งขึ้นนะครับผมว่าคุณเคยดูถ้าคุณเห็นปกของภาคนี้แล้วคุณน่าจะรู้ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับสองตัวละครที่มันโผล่มานะครับนั่นก็คือ อ่าตัวของถ้าเป็นตัวของที่จะเป็นเดี๋ยวนะอ่าโรสแมรี่กับเมลี่โรสนะครับผมโรสแมรี่กับเมลี่โรสนี่แหละที่มันมีความเกี่ยวข้องอะไรดีเราก็ต้องรู้ว่าเออโรสแมรี่กับเมลี่โรสจะมีประเด็นหลักอะไรในภาคนี้ซึ่งมันก็มีความเกี่ยวข้องและกับตัวละคร ตัวละครที่มีบทบาทเรื่องเงาในภาคนี้ที่เราก็ต้องรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่า อ่าสามตอนแรกนะครับผมโอเคเราลืมพูดถึงเรื่องย่อมันกันก็เรื่องย่อเราก็เอามาจากภาคแรกนะครับผมคือตัวของเอมิลิโกะนะครับผมตุ๊กตามีชีวิตนะครับผมทำงานคอยดูแลและใช้ท่านเคครับผม อ่ะคนในตระกูลชาโดนะครับผมที่ไร้ใบหน้าและมักปล่อยขมับพันเอาออกมายามนอนหลับหรือตอนอารมณ์ไม่ดีนะครับผมเอมิลิโกะจึงต้องทำความสะอาดเขม่าข้าวเหล่านั้นนะครับผมเขม่าเหล่านั้นนะครับผมเธอเป็นตุ๊กตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่นานจึงมีต้องเรื่องต้องเรียนรู้นะครับผมมากมายทั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของเจ้านายเธอต้องเข้าใจความต้องการของท่านเคเจ้านายของของของเธอนอกจากนี้นะครับผมเพราะคนในตระกูลชาโดไม่มีใบหน้าตุ๊กตาที่มีชีวิตต้องคอยทำทำหน้าที่เป็นใบหน้าให้กับเจ้านายนอกจากการทำความสะอาดครับผมดังนั้นทุกวันที่เอมิลิโกะและเหล่าตุ๊กตามีชีวิตจึงต่างพยายามทำความสะอาดและทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อตระกูลชาโดอย่างไรก็ตามเอมิลิโกะได้เรียนรู้ถึงความจริงของตระกูลนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้กับตัวของซีรีส์ Shadow House นะครับผมภาคสองก็เริ่มประมาณโทนี้แหละแต่ว่าภาคสองมันจะเริ่มมีการแบบอ่าเผยเรื่องราวที่มันเป็นภาคแรกเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นภาคสองจะมีแบบ flashback มันจะมีเรื่องราวของว่าเออในอดีตของตัวละครตัวละครนี้หรือเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากภาคแรกว่าเออเรื่องราวของการแบบว่าไอเรื่องของเงาเริ่มมีการไว้ใจกันเรื่องที่แบบว่ามีเรียนรู้เรื่องความลับของของ Shadow House มากขึ้นที่แบบว่าเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนแบบถูกสะกดจิตมาเหมือนแบบว่ามีพลังของเรื่องของเงา มีพลังที่บอกว่าไอเงานั้นมีพลังหรือแบบในในแบบเรื่องราวลึกลับของ ของที่นี่มันมีอะไรบ้างอะไรเนี้ยซึ่งแบบว่ามันค่อยๆเผยมาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า อ่าปัญหาของซีรีส์นี้คือไอเรื่องราวความลับที่มันดูไอเรื่องราวความลับที่มันดูแบบมันดูมืดมนของตัวซีรีส์นี้นะครับผมก็จะเรียกว่า มันค่อนข้างที่จะ soft อ่าเราต้องพูดก่อนว่ามันมีความติดตลกและ slice of life นะครับผมตามนั้นแหละมันมีความ slice of life ด้วยนะก็ต้องพูดว่ามันมีความชิลๆที่มันมีความแบบมันโทนเนื้อเรื่องมันจะดูหม่นๆเนี่ยทำให้แบบความ soft ของเรื่องราวของซีรีส์นี้มันจะดูเบาลงไปอย่างมากนะอันนี้แหละคือปัญหาซีรีส์นะครับผมมันเบาลงไปอย่างบ้างเพราะว่า ซีรีส์นี้นะครับผมเป็นซีรีส์ที่ถ้าเราดูจากโทนอารมณ์ที่คุณดูในภาคแรกภาคสองที่มันมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องราวของงานงานเป็นซีรีส์ที่บอกว่าโทนอารมณ์มันจะดูแบบมืดๆมนๆหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็ต้องเข้าใจอยู่เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ต้องการให้มันดูแบบโอ้โหหม่น dark อะไรขนาดนั้นมันอาจจะมีความแบบใสๆที่แบบเรื่องราวของไอ้น้องตัวอเมริโกะเนี่ยหรือแบบว่าไอ้ตัวละครอื่นที่มีแบบการเล่นมุกตลกต่างๆแต่ว่าความใสๆของมันมันเป็นดาบสองคมที่ทำให้แบบเนื้อเรื่องของมันมีความที่ว่ามันจะดูแบบความน่าสนใจมันจะดูเบาๆไปหน่อยในความรู้สึกผมนะเพราะว่าเรื่องเรื่องของหาเนื้อหาของมันอ่ะมันมีอะไรที่แบบว่าเออน่าติดตามหรือน่าจะพูดถึงจริงโดยเฉพาะแบบไอ้เรื่องราวของตัวละครใหม่ที่โผล่มาถึงแม้จะโผล่มาภาคแรกก็เถอะแล้วก็เถอะนะที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ ไอตัวแบบไอดาวประทับอะไรสักอย่างเป็นสภาเออเราเรียกอย่างงี้ก็ได้สภานักเรียนอ่ะเราเรียกอย่างงี้ได้ได้ง่ายกว่านะเออมีสภานักเรียนที่มีแบบมีเรื่องราวของตัวละครใหม่โผล่มากขึ้นอะไรเงี้ยตัวละครที่เกี่ยวข้องกับคนที่แบบอยู่สูงกว่าเนี่ยอย่างเช่นแบบกลุ่มของบาร์บี้อย่างเงี้ยเออกลุ่มของบาร์บี้หรือบาบาร่าอย่างเงี้ยเออเกี่ยวข้องกับตัวละครเนี่ยหรือแบบว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของในกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงไอ้กลุ่มใหม่ในกลุ่มของสภานักเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วความลับที่ปรากฏไม่ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงี้ยหรือแบบว่าไอ้ตัวละครจากภาคแรกที่มันหายไปอ่ะมันจะมีการปรากฏมาในภาคสองไหมซึ่งเคยเคยเคยดูภาคแรกนะครับผมภาคแรกน่าจะมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะมีบทไหมก็คือตัวของแรมนะครับผม ในภาคแรกคุณน่าจะรู้ใช่ไหมว่าแรมอ่ะถ้าเราพูดถึงตัวของแรมใช่ไหมแรมก็เคยมีเงานะเราพูดว่าเป็นเพื่อนเหมือนกันแต่ว่า จากเหตุการณ์ที่แบบว่าเงาได้หายไปเงาของตัวของไอแรมนั้นได้หายไปก็คือตัวของเชอรี่ เชอรี่อ่ะได้หายไปทำให้แรมอ่ะกลายเป็น อ่าตุ๊กตาที่ถูกปิด ที่ถูกปิดหน้าถ้าคุณเคยสังเกตใช่ไหมมันจะมีปริศนาของของที่นี่ว่ามันมีปริศนาของไอ้ Shadow House ที่เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องที่เนี่ยว่าไอ้ที่เนี่ยทำไมแบบจะมีคนที่ถูกปิดหน้าทำไมไม่ใครปิดตาปิดหน้าปิดตาเนี่ยมันมีสาเหตุน่าจะมาจากว่าไอ้ไอ้น่าจะมันเป็นปริศนาที่มันใหญ่มากแต่ว่ามันก็พอถูกเคลียร์ได้มาบ้างแล้วก็คือตัวของมันไอตัวของตุ๊กตาพวกนั้นไม่มี shadow อ่ะเข้าใจใช่ไหมไม่มี shadow เป็นหลักเป็นแห่งทำให้แบบกลายเป็นคนที่ต้องกลายเป็นผู้ปกปิดอ่ะมันกลายเป็นผู้ที่อยู่มุมมืดคอยรับใช้อะไรไปซึ่งเราก็ต้องรอดูว่าตัวของแรมเนี่ย แรมมันมันจะกลายเป็นแบบมันจะกลายเป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับในอนาคตแค่ไหนเพราะว่าแรมมันคือเราต้องพูดกันว่าไอ้คนที่แบบไอ้ตุ๊กตาที่เคยถูกปิดบังใบหน้าไปอ่ะ มันจะโดนให้ เหมือนล้างความทรงจำอ่ะ get ใช่ไหม อ่า get ใช่ไหมเหมือนแบบให้จำให้จำเพื่อนไม่ได้เลยแบบว่าให้ปกปิดว่าไม่สามารถคุยกับเพื่อนได้ให้กลายเป็นคนเงียบๆอยู่กับอยู่กับพื้นที่เงียบอ่ะถ้าคุณเคยสังเกตที่ว่าเออชายผู้ผู้ปกปิดหน้ามันไปอยู่ที่ไหนกันปรากฏว่าในแรมในตอนที่แรมอยู่ในช่วงตอนจบใช่ไหมก็เป็นแบบเออในช่วงประมาณว่าแรมอยู่ในที่แบบว่าคุกกี้เงียบอยู่ในห้องเงียบๆนะเหมือนคล้ายๆตุ๊กตาอะแต่ตุ๊กตามันอยู่ในโลกที่มันสว่างบ้างอะใช่ไหมแต่แรมมันอยู่เงียบๆอะถ้าไม่เรารู้สาเหตุว่าแรมอะเป็นคนที่แบบอาจจะโดนล้างสมองไปไหมหรือว่าสมองยังจะคงอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเห็นว่าแรมมันมีพลังของเงาไงอ่าใช่ไหมในช่วงตอนจบทำให้แบบเราก็สงสัยว่าแรมอ่ะ จะทำไงต่อในอนาคตแล้วก็ต้องรอดูกันนะครับผมแล้วก็ ในภาคนี้มันจะมีปริศนาหลักโผล่มานะครับมันคือชะคนที่ปิดใบหน้าคนที่คุมอ่ะ ที่เนี้ยเราก็อยากรู้ว่าปริศนาของคนที่คุมอ่ะไอ้คุมหัวนั่นน่ะไอ้คุมที่แบบคุมผ้าคุมปิดหน้าอยู่นั่นน่ะมันคืออะไรมันจะต่างจากไอ้ผู้ปิดหน้าที่ตัวของแรมโดนในตอนจบนะเออแต่ว่าผู้ปิดหน้านี้มันคือคนที่มันปริศนาที่ไในตระกูลหรือในคนที่เป็นสภานักเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่ติดดาวอะเลยอาจจำได้แล้วผู้ติดดาวแล้วผู้ติดดาวก็ไม่รู้ว่าผู้ชายไอคนที่คุมหัวนั้นคือใครมันถ้าแบบมีการสื่อว่าไอคนกุมหัวนั้นมันคืออะไรกันแน่หรือมีเหตุการณ์มันมีการเล่าเหตุการณ์ในช่วงภาคแรกที่มันมีความเกี่ยวข้องภาคสองคือมันมันจะเขาอาจจะเริ่มตามหาแล้วว่าใครจะเป็นผู้ทรยศของ Shadow House เพราะมันมีประเด็นในช่วงภาคแรกที่คุณน่าจะรู้ก็ดีว่ามีเรื่องราวแบบว่าเออผู้ทรยศแบบ ผู้ทรยศประมาณว่าเงาทำไมแบบ เงาไม่เชื่อเงาแบบไม่เชื่อใจเลยแบบว่าถูกทรยศไปถูกทำทำผิดกฎอะไรประมาณนี้นะครับผมมันเลยแบบว่า เริ่มมีการเฝ้าระวังเริ่มมีการแบบ ระวังตัวมากขึ้นเริ่มมีการที่บอกว่าเออเราจะจัดการพวกเขายังไงแล้วมันเริ่มมีการแบบเปลี่ยนแปลงในตัวของ Shadow House มากขึ้นและปริศนาอะไรต่างมันอาจจะโยซอฟลงในช่วงสามตอนแรกเราก็ต้องพูดก่อนว่ามันมีแค่แบบว่าการปูปมประเด็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับบาร์บี้หรือบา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 ร่าอย่างเงี้ยเช่นแบบ อย่างเช่นในตอนที่สองหรือตอนแรกเงี้ยที่ตอนแรกก็เราพูดถึงตอนแรกก่อนคือตอนแรกเอาตรงแล้วตอนแรกไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าตอนแรกจะมีความเกี่ยวข้องที่บอกว่าไอ้สามคนไอ้สามเงาอ่ะไอ้สามเงาจะเป็นใครบ้างนะสามเงาจะเป็นตัวของอืม สามเงาเอ่อเค้กชาโดว์เอ่อมีเค้กมี น่าจะเป็นเค้กจอนอ่าน้องจอนจอนใช่ไหม อ่าจอนแล้วก็ตัวของเพทิกนะครับผมใช่ไหม เอ่อไม่ใช่จอนแล้วก็ลูเออหลุยจอนแล้วก็หลุยนะครับผมไอตัวของเค้กหลุยจอนเนี่ยทำไมแบบทำไมผู้หญิงชื่อจอนวะ <laughs> ผู้ผู้ผู้หญิงชื่อหลุยเฮียงงว่าหลุยกับลูเออโอเคมันก็คล้องอยู่แหละอ่าหลุยจอนเค้กเนี่ยก็มาฝึกกันโดยมีคนในคนแบบในในผู้ติดดาวเนี่ยอย่างเช่นตัวของซูซูน่าเนี่ย อ่าซูซูน่าก็มาช่วยสอนซึ่งตัวของซูซูน่ามันเป็นแบบนิสัยมันจะดูล่าเริงที่แบบว่าจับจับชาโดกอด <laughs> จับชาโดกอดนะครับผมแล้วก็เออมันก็เริ่มมีการแบบอ่ะและเริ่มมีการแบบวางแผนกันว่าเออเราจะทำไงต่อเพราะว่าณตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันมีคนที่แบบว่าถูกแบบ ถูกแบบล้างสมองไปเข้าใจไหมเพราะมันมีเหตุการณ์มาว่าได้ได้ดื่มน้ำได้ดื่มนมเงาสักอย่างนี้แหละได้ทำให้แบบต้องโดนแบบล้างสมองกลายเป็นแบบคนที่ถูกครอบงำเนี่ยมันมีปมประเด็นของการล้างสมองอยู่นะครับผม โอเคมันมีปมประเด็นการล้างสมองอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันอีกทีแต่ว่าตอนแรกมันก็เป็นตอนที่มันอะไรมากเพราะมีตอนที่แบบว่าเออมีเรื่องการเปิดตัวตัวละครมีเรื่องการแบบพูดคุยกันว่าไอ้เรื่องราวของ ที่นี่มันเป็นไงกับเรื่องราวของการแข่งขันการเรื่องราวของเงาเนี่ยที่แบบว่ามีการฝึกเงาเลยต่างแล้วบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าไอ้ตัวของเค้กเนี่ย ไอ้ตัวของเค้กอ่ะมันจะส่งจดหมายหาหาจอน แต่ว่ามันมันก็มีเรื่องเล่าของตั้งแต่ภาคแรกใช่ไหมว่าจอนกับเค้กมันดูแบบจอนมันคนที่แบบว่ามันรักตัวของเค้กมากอะไรเงี้ยแล้วอยากจะจีบกันเค้กมันก็แอบหยอดๆนิดนึงนะเค้กมันก็แบบแซวๆเล่นเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าอ่ะ ก็มีการส่งจดหมายกันแต่ปรากฏว่าตัวของ ไอตัวของซูซูนามาจับได้ว่าเอ้ยทำไมส่งจดหมายมาทำไมแบบ เอ้ยทำไมส่งจดหมายกันแน่แต่ว่าตัวของซูซูนาก็ไม่สงสัยตัวของเค้กอะไรมากแล้วก็ให้จดหมายนะครับผมอะไรตามนั้นเพราะว่าโดนอ่านจดหมายหมดแล้วแล้วก็ตัวของจอนก็ให้จอนไว้ให้จอนไปนะครับผมตามนั้นแล้วก็มีเรื่องราวของอาบาบาร่ากับตัวของบาร์บี้เนี่ยที่แบบว่าตัวของบาบาร่าเนี่ยพลังของเงามันแบบมันเอ่อล้นมากอะจริงกันแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบพลังทำไมพลังเงาของบาบาร่าทำไมมันสูงขนาดนั้นเหมือนแบบมันควบคุมไม่ได้แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตที่แบบว่ามีความเกี่ยวข้องกับในกลุ่มของตัวเองอะไรเงี้ยก็สุดท้ายจบไปตอนแรกไม่มีอะไรมากอ่ะตอนสองก็เป็นตอนที่ มีการเล่าเรื่องราวตัวละครนะครับผมแล้วก็มีการแบบอ่าไอกลุ่มของสมานักเรียนอ่ะคุยกันคุยกันแล้วก็มีแบบในไอตัวของคิดชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ มันจะเป็นชื่ออะไรนะไอตัวของอ่าเมลี่โรสเนี่ยเมลี่โรสก็มีแบบเออมีการคุยที่เกี่ยวข้องกับนะเพราะตอนนั้นคือแบบว่าตัวของลุยแล้วเมลี่โรสเหมือนจะแบบเหมือนจะล้ออะไรสักกันสักอย่างเนี่ยแหละแล้วแบบว่าอยู่ดีๆก็ไปพูดคำคนนึงอย่างเช่นพูดตัวของคริสโตเฟอร์เนี่ยว่าไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มเราไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มแบบกลุ่มติดดาวเนี่ยไอ้กลุ่มติดดาวเนี่ยกลุ่มที่สูงกว่าเนี่ยถ้าแบบมีหัวหน้าที่คุมดีกว่านี้มันจะแบบไอ้มีคริสโตเฟอร์ที่คุมดีกว่านี้แล้วบอกว่าไอ้พวกนั้นแบบห้ามพูดถึงคริสโตเฟอร์ซึ่งเราก็อยากรู้สาเหตุว่าทำไมแบบห้ามพูดชื่อคริสโตเฟอร์แล้วก็มีการประชุมของเงาที่ผมพูดไว้ว่ามันไม่มันมีเรื่องราวการหาหรือว่าเอ้ยมีเงาที่ถูกทรยศแล้วก็ให้เฝ้าระวังตัวคนที่ชื่อเค้กอะไรเงี้ยเค้กชาโดว์อะไรเงี้ยนะครับผมตามนั้นแล้วก็มีช่วงของการส่งจดหมายว่าส่งจดหมายว่าทำไมแบบต้องส่งจดหมายให้ตัวของตัวของจอห์นเพราะว่าได้แบบให้รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยแบบว่าพูดแบบเหมือนเหมือนให้จอห์นโกรธอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้เงาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบอ่าให้มีการแบบรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างว่าเออเป็นการร่วมมือกันแล้วก็มีเรื่องราวของการทำความสะอาดเงาแล้วก็มีเรื่องราวของการกินน้ำเนี่ยแหละไอ้กินน้ำเงาเนี่ยแหละน้ำเงาที่ทำให้แบบเหมือนแบบเหมือนแบบ เหมือนกลายเป็นแบบ จองจำอ่ะเข้าใจใช่ไหมเหมือนกลายเป็นแบบมันถูกล้างถูกคำสาปให้กูแบบประมาณว่าให้ถูกแบบเคารพอะไรต่างให้กูแบบกลายเป็นแบบถูกควบคุมอ่ะอะไรแบบเนี้ย แล้วตัวของเค้กมันรู้ไงนะครับผมแล้วตัวของแล้วตัวของเค้กมันเห็นแล้วตัวของเอมิลิโกะมาเห็นดังนั้นอ่ะมันเลยแบบเกิดอาการช็อกมากก็มีเรื่องราวของการปูคู่ฝาแฝดได้หน่อยนะครับผมตามนั้นแล้วก็ตอนนี้มีว่ามีซีนน่ารักน่ารักที่มีตัวของอ่าโรสเมลี่อ่าน้องคุณโรสเมลี่นะ โรสแมรี่ก็ได้มาคุยกับตัวเอมิลิโกะและมีซีนหวานๆกันนิดหน่อยแล้วก็จบไปนะครับแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวระหว่างว่าเออตัวอย่างเช่นตัวของ ตัวของบาร์บี้และบาบาร่าเนี่ยก็เคยคุยกันว่าเอ้ยบาบาบาร่านี่ฉันแบบฉันเป็นคนอ่อนแอฉันอยากอยู่คนเดียวเนี่ยคือสมัยก่อนอะบาบาร่ามันเป็นคนประมาณว่าคนแบบคนขี้กลัวคนแบบว่ามันกลัวมากไม่อยากเป็นผู้นำอะไรเงี้ยแล้วบาร์บี้บาร์บี้เมื่อก่อนนะในปมเมื่อก่อนนะบาร์บี้น่ารักมากนะคือไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเกรี้ยวกราดเหมือนทุกวันเนี้ยคือบาร์บี้เป็นคนน่ารักมากเว้ยแล้วได้เห็นความสัมพันธ์ว่าไอ้ตัวของโรมิไอ้โรสแมรี่และเมรี่โรสมันก็แบบว่าเคยรู้จักกับตัวของบาร์บี้และบาบาร่ามาแล้วไงแล้วก็มีเรื่องราวประมาณว่าเออ เหมือนแบบเหมือนบาบาร่าโดนเหมือนบาบาร่าเข้าใจผิดโรสแมรี่ว่าเฮ้ยจะอยากจะอยากรอฉันนะแต่ว่าเธอแต่แมรี่โรสมันพูดกล่อมให้แบบให้เธอรู้สึกแบบเชื่อใจเราอ่ะเธอมีความสามารถเธอมีคนเก่งนะเธอแบบไม่ฉันไม่สามารถสู้เธอได้อะไรเงี้ยแล้วเป็นการแบบให้สุดท้ายมันเป็นเป็นคู่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันแล้วสุดท้ายก็มีการเปิดเปิดเผยตัวละครอย่างเช่นคริสโตเฟอร์ว่าเออคริสโตเฟอร์มันเป็นผู้นำกลุ่มละอองดาวในอดีตนะครับกลุ่มในอดีตแล้วก็คอยเป็นกลุ่มที่แบบว่าไอ้พวกตุ๊กตาพวก Shadow เคารพมากแต่ปรากฏว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ไม่อะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ต้องรอดูกันนะครับผม โอเคมีเรื่องราวของคู่แฝดที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะเพราะว่ามันตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วโอเคช่วงทำความสะอาดครับผมช่วงทำความสะอาดไม่มีอะไรมากคือช่วงทำความสะอาดเป็นช่วงประมาณว่าไอ้ช่วงทำความสะอาดแล้วมีเหตุการณ์เงามาโจมตีนี่แหละ เงามาโจมตีแล้วก็บอกว่ามีซีนฮาที่อ่ามีตัวละครออลลี่และโอลิเวอร์เนี่ยไอตัวโอลิเวอร์ไอออลลี่มันก็เอาเครื่องดูดฝุ่นยักษ์มามาให้ตัวมาให้ดูดเงาเนี่ยแหละแล้วก็มีซีนฮาที่บอกว่าเอมิลิโกะก็ดูดเงาดูดเงาดูดเงาเนี่ยแล้วก็มีซีนแบบว่าเออเห็นแบบว่าการไล่ล่าตัวละครไอตัวละครตัวละครคุมไอตัวละครน่าสงสัยแล้วก็มีการแบบ ยังไม่มีแล้วมากสามตอนแรกยังไม่มีมากมีการแบบคุมดำเนี่ยมีการแบบไอตอนที่สามนะเป็นตอนต่อสู้ว่าให้เงาอะไรต่างๆนะมีเรื่องปริศนาว่าทำเป็นเงากลายกลายร่างได้เครื่องดูดฝุ่นหาอะไรแล้วก็มีปริศนาใหญ่ที่สุดก็คือไอตัวของคู่ฝาแฝดเนี่ยอยู่ดีก็ทำลายขวดที่มีแบบ ที่มีน้ำน้ำที่มันแบบน้ำที่มันเป็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์มากอะแต่ว่าตัวของคู่ฝาแฝดนั้นนะมันไม่ได้ทำเว้ยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็โดนจับไปแล้วก็โดนแบบดูขังลือสักอย่างก็เป็นปริศนาในตอนที่สามว่าที่นี่เป็นที่ที่แบบอันตรายที่สุดแล้วเขาต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้โลกของโลกของเขาเบาควันมันเริ่มหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นไงของของซีรีส์ Shadow House นะครับก็ ซีรีส์นี้มีสิบสองตอนคะแนนล่าสุดก็ประมาณ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะพอควรนะก็ต้องรอดูว่าในอีกเก้าตอนที่เหลือนะครับผมใช่ไหมสิบเอ็ด สิบเก้าอีกเก้าตอนที่เหลือก็เป็นไงเราต้องติดตามโจกับตัวของซีรีส์ Shadow House นะครับผมตามนั้นโอเค ก็เราพูดถึงงานภาพนะครับผมงานภาพ Shadow House เรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมงานภาพ ดีตามนั้นงานภาพดีครับผมก็มาตรฐานอยู่แล้วของ CloverWorks เพราะว่า CloverWorks นั้นทำงานเผายากนะพูดเลยเลยเพราะ CloverWorks ทำงานเผายากเลยแบบว่าทำให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่งานภาพก็โอเคจริงๆนะครับผมงานภาพดีเลยโอเคเลยครับผมไม่มีงาน drop แล้วก็ background ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมนะ background มนๆอะไรต่างก็ดูสวยเหมือนเดิมนะเป็นซีรีส์ที่แบบว่ายังงานเรื่อง background ก็ยังดูสวยงามยังดูแบบดีตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะครับผมตามนั้นส่วนมา ด้านของ sound ประกอบนะครับผม sound ประกอบเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะนักพากย์พากย์ได้ อ่าพูดเลยว่านักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครในช่วงสามตอนแรกแต่ว่าในหลังจากนี้จะพากย์ได้ดีมากแค่ไหนเราก็ต้องรอดูกัน นะครับผมกับโตของซีรีส์นี้นะโอเค มาพูดถึงเพลงเปิดเพลงปิดครับผมเพลงเปิดครับผม Shall We Dance ครับผมโดยตัวของเเลโอนานะครับผมก็ซีซั่นที่แล้วเลโอนาเอ่อ Shadows House ภาคแรกนะครับเลโอนาร้องเพลงปิดนะครับซึ่งเป็นเพลงปิดที่เพราะมากแล้วส่วนเพลงเปิดเลโอนาร้องเพลงเปิดภาคสองนี้ถามว่าเพราะไหมเพราะครับผมแต่ว่าองค์ประกอบเพลงเปิดก็จะดูแบบ เอ่อโชโจไอนิดนึงจะดูเก๋ๆนิดนึงนะครับผมจะดูแบบไอ้เหี้ยมันหวานกันจังวะอะไรนิดนึงครับผมตามนั้นแต่ว่าอ่ะก็ตอนนั้นเป็นเพลงเปิดที่ดีครับแต่ว่าองค์ประกอบของงานเพลงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมนะแต่มันก็มีความแบบใสๆระหว่างสองคนอะไรความสัมพันธ์ระหว่างสองคนอะไรอย่างนี้แค่นั้นนะครับผมส่วนเพลงปิดครับผมอ่าแมคคาเลตนะโดยตัวของคาริสครับผมคาริสซีซั่นนี้ร้องสองเพลงนะเพราะว่าร้องร้องเพลงเปิดของไลคอเลรีคอยไปด้วยนะครับแล้วก็ร้องเพลงร้องเพลงปิดของ Shadows House สองนะครับผมก็เพลงปิด ดีเพลงปิดโอเคครับผมแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับเลโอนาเมื่อตอนปีที่แล้วซีซั่นที่แล้วก็สู้ไม่ได้หรอก <laughs> ตอนนั้นแต่เพลงปิดดีจริงครับผมตามนั้นโอเคส่วนเรื่องซอประกอบนะซอประกอบก็ยังดีเหมือนเดิมที่ผมพูดไว้นะครับเพราะว่าคนทำซอประกอบก็ซีซั่นซีซั่นนี้ก็ทำซอประกอบอิสกายโอซิซังด้วยนะครับก็เลยแบบ ก็เลยทำให้ซอประกอบตรงนี้อาจจะดูแบบนักสัตว์ตอนแรกที่ผมฟังมารู้สึกว่าซอประกอบตรงนี้จะใช้โทนเดิมจากภาคแรกนะแต่ก็ต้องดูว่าซอประกอบจะใช้ของใหม่ไหมนะครับผม รอดูกันนะครับผมตามนั้นโอเค ก็มาสุดท้ายเราเรามาสรุปคะแนนช่วงสามตอนแรกของซีรีส์ Shadows House นะครับก็ Shadows House ภาคสองครับผมเป็นอนิเมะที่มีเรื่องราวของภาคต่อของซีรีส์นี้ที่ใครยังไม่ดูภาคแรกก็ต้องดูก่อนนะครับเราค่อยมาดูภาคสองนะจะมีเรื่องราวของ ไอตัวของเรื่องราวในตาสามตอนแรกอาจจะยังไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าก็มีเรื่องราวที่เริ่มเผยมาเปิดเผยเรื่องราวตัวละครมีสิ่งที่น่าสนใจเราคิดว่าหลังจากเนี้ยไอ Shadow เนี่ยไอไอบ้านของ Shadow ในบ้านเงาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะครับเราก็ต้องรอดูกันนะจากซีรีส์ของ Shadows House นะครับโอเค Shadows House นะสามตอนแรกครับผมถึงแม้จะเป็นซีรีส์ธรรมดานะแต่ว่าก็ยังมีอะไรที่มันน่าสนใจจริงนะครับผมโอเคก็หกคะแนนครับผมตามนั้นเป็นซีรีส์ที่โอเคครับผมแต่ว่าอาจจะยังดูธรรมดาแล้วก็ยังมีจุดเสียที่ว่าความ soft ของความซีรีส์นี้ก็คือมันเป็นโทนที่มันแบบความ slice of life ใสๆมากแต่มันก็แอบเสียดายที่แบบว่า โทนมาจะน่ามีความที่มันหนักอารมณ์หรือหนักแน่นมากกว่านี้ในความรู้สึกผมนะครับผมเพราะว่าเอาตรงแล้วปัญหาอย่างหนึ่งคือมันมันค่อนข้างที่จะ soft หรือเบาไปหน่อยนะสำหรับเนื้อหามันแต่ว่ามันก็มีบางสิ่งที่น่าสนใจจริงสำหรับตัวซีรีส์นี้ที่เราก็ต้องรอดูกันเพราะว่าสามตอนแรกมันยังไม่เผยเรื่องราวนะมันเผยแค่ว่าเออมันเผยแค่ว่าเออเรื่องราวนี้ฉันต้องทำไงฉันต้องทำไงแค่นั้นก็จบแต่ว่าเรื่องราวที่มันสำคัญสำคัญมันเริ่มยังมันเริ่มยังไม่เผยมากขนาดนั้นสำหรับผมนะครับผมโอเค ก็ต้องรอดูกันนะสำหรับตัวของ Shadows House นะครับโอเค Shadows House ภาคที่สองแล้วถามว่ามันหกคะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมในการรับปวงครับถามว่าผมแนะนำไหม เป็นซีรีส์ที่ใครไม่ชอบโทนที่เบาๆหรือโทนที่แบบว่าเนื้อเรื่องในสไลด์ที่แบบเนื้อเรื่องมันหนักแน่นแต่ว่าโทนมันเบาเกินไปผมอาจจะพอที่ยังไม่แนะนำสำหรับตัวซีรีส์นี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนื้อหามันอะไรต่างก็อาจจะเป็นซีรีส์ที่แนะนำให้ดูได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมซีรีส์นี้ ภาคแรกผมเป็นมองว่าเป็นซีรีส์ธรรมดาทั้งภาคสองผมยังยังไม่แนะนำขนาดนั้นเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าจบซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ดีแค่ไหนนะครับผมในภาคสองก็ต้องรอดูกันนะครับผมโอเค Shadow House นะครับผมในสามตอนแรกผมให้หกคะแนนนะครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึง อนิเมะ Season Summer สองพันยี่สิบสองครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างครับถ้าชอบติดตามเรื่องแล้วก็ขอฝากรายการช่องหมดนะครับผมเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องรอติดตามชมครับโอเคสวัสดีตัวละก่อนครับผมสวัสดีครับ